นั่งมือดีๆทับกันดีๆ บักอีหยังเนี่ย ธนาเนี่ยนั่งมือทับกันดีๆซ้อนกันดีๆ แมบแมบรู้สึกนั่นนี่หลายอดเอาเนี่ย คุยเบาเนี่ยมันนั่งสมาธินี่ติ ตมเงยหน้าขึ้นนี่ไปแก่อีหยัง นี่มันไล่เอาอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว้น มันสิได้ปิดเทอมนี้จากกัน <laughs> ย่านบ่ได้เว้านำกันโดนติ2 เดือนแล้วไป ว่าสิโง่มาพ้อกัน ซุ่มเพิ่นสิมาติว บ่ทันได้ลงตารางอยู่ภาษาอังกฤษคันม.ต้นอยากเรียนก็มาเด้อ ไปบอกครูไว้ นักศึกษามาตั้งแต่บรูไนขอมาอีก2 คน มาติวภาษาอังกฤษซอย เพราะมันสิเป็น7 คนหมดมันมาสอนไผ7วิทย์มา5มา6คณิตมา3 15 คน ผู้สิมาเรียนมันจะมีจักคน คันม.1อยากมาเรียนอังกฤษก็มา แจ้งครูไว้บอกครูไว้ม.1 ม.2เรียนนำกันนั่นล่ะ นักศึกษาต่างชาติเพิ่นขอมาร่วมนำอีก มาสอนเพิ่นเขาเจ้ามาอยู่ราชภัฏเนี่ย เห็นรูปโรงเรียนอะไรพากันจะเข้ามาเบิ่ง มีแต่ผู้อยากมา แต่มันเขาสิมาโดยจุดประสงค์ใด พากันเบิ่งเอา เบิ่งจุดประสงค์ของคนผู้เข้ามาหาเฮาเพิ่นเอิ้นว่ารู้บุคคล รู้จักคน เข้ามาเขาสิมาแบบใดก็ต้องเบิ่ง จุดประสงค์เขา มาดีหรือมาร้าย คนมาดี มีลักษณะแนวใดเขาเฮ็ดอิหยังจั่งสิคิดว่าเขาดี คนมาร้ายมีลักษณะแนวใดเขาคิดว่าเฮ็ดแนวใดเขาจังคิดว่าเขามาร้าย มีจุดประสงค์ร้ายจุดประสงค์ดี คันเขาสิมาเพื่อสิให้ความรู้เพื่อสิถ่ายทอดบ่มีเจตนาแอบแฝง บ่มีเจตนาอื่นที่มัน บ่สุจริตก็แสดงว่าเขามาดีเขาเป็นคนดี คันมาแล้ว เอาจุดประสงค์หนึ่งมาตั้งไว้เอาจุดประสงค์รองมาบังหน้า จุดประสงค์อันหลักมาบังไว้เลย มาบริสุทธิ์ใจเลยครับแสดงว่ามาร้าย เราก็เบิ่งง่ายๆ ประเมินได้ง่ายๆว่าเขาเจ้าสิมาแบบใด เฮ็ดแบบใด เข้ามาแล้วเขาเจ้าอยู่จั่งใด อยู่แบบดีหรืออยู่แบบร้ายเราก็คอยประเมินออกไป เบิ่งไปมีอยู่สองอย่างนี่ล่ะ การเลือกคบคนก็อันเดียวกัน เพราะว่าเราบ่รู้จักกันเรารู้จักแต่ชื่อรู้จักแต่หน้ากัน คันบ่ได้อยู่นำกันบ่ได้เบิ่ง นิสัยใจคอกันก็ยากที่สิรู้จักไว รู้จักลึกซึ้งธรรมดาก็รู้จักอยู่ดอกแต่ว่า แฮ่งเห็นไปหลายจั่งได้ลึกซึ้งไปหลาย คันเราบ่ระวังตัวบ่นั่นบ่นี่แหน่มันก็ เสียใจตามมาล่ะซุมผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ ผู้ใจร้อนผู้อยากได้ผัวไว ห่าวฮึบๆใส่เขาไว้แต่เขาอั่น กดไลค์ให้แหน่ บ่ได้เอาหยังหลายเดะเดี๋ยวนี้ บ่ได้คิดหยังหลาย ว่าแม่นอั่นตีกลองใส่อยู่ที่ในใจเพิ่นสิฮึบๆ ถูกใจหลายเพราะอยากกดไลค์ให้สองมันล่ะ อันนี้ก็ เป็นการขาดสติยั้งคิดขาด การพิจารณาขาดการ ใคร่ครวญอย่างรอบคอบหรืออิหยังก็ว่าไป เฮาเรียนนี่มันก็เมื่อยอยู่ดอก มาโรงเรียนแต่ละมื้อมา นั่งเรียนแต่ว่าผู้เมื่อยกว่านี่แม่นผู้ส่งเรียน พ่อแม่นี่เมื่อยกว่าหลาย ครูแหน่โรงเรียนแหน่เมื่อยหลาย เฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยจั่งสิได้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิผ่านไปเฮ็ดจั่งใดจั่งสิหลุดพ้นไป ช่วงวัยแห่ง การดูแลเนี่ยยากๆจั่งซี้ ซุมมันไปห่าวใส่ผู้บ่าวไปหยัง ท้องไข่อังลางอิงลิงขึ้นมาหนีออกโรงเรียนไปเรียนบ่จบจั่งซี้แฮ่งเสียใจไปหลายผิดหวังไปหลาย พ่อแม่ก็บ่ต้องเว้าดอกมันสิให้เอาพุ่นล่ะ ทางโรงเรียนทางครูนี่ก็ บอกได้คำเดียวว่าผิดหวังโลดไป ส่งเด็กบ่ถึงฝันบ่ถึงฝั่ง ส่ำพาเรือข้ามฟากเรือไปล่มอยู่กลางหนองนั่นแหละ มันสิเศร้าส่ำใดผู้พาไป พากันคิดเบิ่งแหน่พากันตระหนักเบิ่งแหน่ เฮ็ดอิหยังน่ะบ่พากันคิดกันอ่านเอาตั้งแต่อารมณ์เอาตั้งแต่ความอยากความม่วนความ ห่าวความเฮิงไป ผู้เสียใจแล้วมันผู้อยู่ทางหลังพู้นน่ะ เจ้าของก็เสียคือกันนั่นละมันบ่ปากทำท่าหัวแหแหนอยู่ ล้อหมู่อยู่ว่าเจ้าของห่าวเจ้าของม่วนแต่ว่ามัน น้ำตาตกในไปแล้วผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ทันได้เป็นผู้เป็นแล้วก็ คิดเบิ่งเฮ็ดจั่งใดมันสิอวยเข้าทางได้ มันบ่ได้จบอยู่ส่ำนี้ในชีวิตผู้บ่ทันได้เป็นก็พากัน ระวังไว้ระแวดระวังไว้เบิ่งเอื้อยเบิ่งอ้ายเป็นตัวอย่าง เบิ่งหมู่เบิ่งพวกซุมออกไปเป็นตัวอย่าง เบิ่งซุมอัน เรียนกับซุมบ่เรียนเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งซุมเรียนจบกับซุมเรียนบ่จบเปรียบเทียบใส่กัน นี่ก็ เป็นเกราะป้องกันเฮาในระดับหนึ่งจั่งบ่ได้โทษไผ ปฏิว่าเป็นนำหมู่เป็นนำผู้นั้นผู้นี้เป็นนำผู้นั้นเฮ็ดเป็นนำผู้นั้นพาเป็นนั่นสิจั่งบ่ได้โทษไผ เฮาเปลี่ยนเอาเองเฮาคิดเอาเองเฮาเลือกเอาเอง เลือกจากการ อิหยังล่ะ เลือกแบบบ่คิดนะแม่ เลือกจากอารมณ์เลือกจากความม่วนความ ห่าวไป เบิ่งควายห่าวเห็นบ่ควายห่าวห่าวแล่นบึ้มๆไปบ่คิดบ่อ่านหยังจักมันสิตกหลุมตกหยังไป คันมีความคิดความอ่านมันบ่เป็นจั่งซี้ เฮาก็ สอนเจ้าของบอกเจ้าของ ที่พลาดมาก็เฮ็ดจั่งใดที่กำลังสิพลาดก็สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ บอกเจ้าของไว้ ตั้งตัวไว้ม.1 แฮ่งคักกำลังเรียนดีๆขึ้นม.2 อย่าพากันค้านเด้อ นี่มันมาอยู่ม.2 มันพากันค้านโลดติ ตั้งใจเอาตั้งใจให้มันสุด เรียนให้มันรู้อย่าฟ้าวแว่ไปม.4 หมู่นี่ ให้มันจบจากคนเนี่ยให้มันจบด้วยความภาคภูมิใจไปจากคนเนี่ย ให้มันได้เข้านั่นเข้านี่เนี่ยอย่าพากัน แปรไปแนวอื่น อย่าไปเที่ยวทางเบิ่ง ไปทางตรงๆนี่ล่ะการเรียนการศึกษานี่ล่ะมันสิพาเราเจริญรุ่งเรืองม.5 ก็จ่อคิวแล้ว เปิดเทอมมาก็สิสอบเข้าหั้นเข้านี่แล้ว ซุมบ่หวังอิหยังก็อย่าสุไปหัวซ่า มันหลาย ซุมไปเพราะมื้อหนึ่งเพราะบ่รู้จักอนาคตเจ้าของเพราะตัวพ่อตัวเมียมัน โรงเรียนได้ง่าย เลือก ที่สิไปนำทางที่มันดีเลือกที่สิเดินทางที่มัน เจริญเอาจั่งใดเข้ามาก็เบิ่งนี่ล่ะรุ่น พี่เพิ่นสิเข้ามาสอนมาหยังนี่ก็เบิ่งเขาเจ้าสอบถามเขาเจ้าเบิ่ง นอกจากถามครูถามหยังอยู่ประจำอยู่แล้วเราก็มีผู้มาเบิ่งให้เบิ่งอีกผู้คนไปเรียนเป็นแนวใด10 กว่าคนสิมาติวให้ 4-5 มื้อ เขาเจ้ามาเขาเจ้าเสียสละมาเฮ็ดให้มา พาเล่นพาทบทวนพาเรียนล่วงหน้า ถือว่าเป็น อีหยังที่หายากแน่อยู่ โรงเรียนก็เอื้ออำนวยให้หาข้าวหาน้ำเลี้ยงเขาไปรับไปส่งให้ เฮานี่มีหน้าที่กินอย่างเดียว รับอย่างเดียวพากันมารับเอาหลายๆพากันมากอบโกยเอาความรู้ที่มันสิพาเฮาเจริญขึ้นไป มันจังบ่ได้ไป ตกเป็นเหยื่อตกเป็น อีหยังเขาเจ้าเขามาหลอกมาต้มเอาง่ายหรือว่าเจ้าของ เผลอไผลใจไปง่าย นี่ก็เป็นเรื่องของ คนที่สิเข้ามาในรูปแบบอีหยังเนี่ย พวกมาเบิ่งงานเบิ่งหยังก็มาหลายพวกมาเกี่ยวข้องกับเฮา หลายแนวเกิดขึ้นพากันระวังไว้พากันเบิ่งไว้ บ่แม่นว่าให้ มองโลกในแง่ร้ายแต่ว่าก็ให้พากันมีสติหรือระลึกรู้ไว้ รู้ไว้มันสิเกิดหยังขึ้นมันสิมีหยังขึ้น มันสิมาดีหรือบ่ดีมันสิมาดีหรือร้ายกัน เบิ่งเอา เบิ่งเจตนาเขาเจตนาหั่งภิกขเวนี่ล่ะ มันสิดีหรือสิร้ายก็ให้เบิ่งเจตนาเขา หาลางคนหน้าตาบ่ดีมาเขามาดีก็ ถือว่าเป็นคนดีลางคนหน้าตาดีมาตัวหน้าตัวหลัง ทำท่าภูมิฐานมาดีก็ แสดงว่าเจตนาร้ายคนมาบ่ดี นี่ก็เป็นภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่ง ฝังไว้ติดตัวไว้ เอาไปเฮ็ด ซุ่มสิออกไปซุ่มสิจบไปก็พากันเบิ่งเอา เบิ่งคนเบิ่งเจตนาเขา มันสิบ่ได้เว้ากันอีกแล้วจักหน่อยนี่ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อก็เสียหน้าหนีหน้าไปจากกันแล้ว เอาเข้าห้องวันเนี่ย